สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปแสดงความยินดีกับน้องๆที่รับปริญญากันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ธัญบุรีค่ะ รถติดมาก แต่วันนี้ไม่ใช่วันจริงนะทุกคนเรามาวันซ้อมใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันจริงก็อาจจะเป็นแบบครอบครัวเขามาเยอะก็เลยเลือกที่จะมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ แต่ว่ามาเตรียมทำของขวัญให้น้องๆกันอยู่ค่ะ
อันนี้คือเตรียมของขวัญให้บัณฑิตอยู่นะคะ ความไม่เตรียมตัว อันนี้นะคะเป็นของขวัญที่เราเตรียมไปให้บัณฑิตนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่มีเวลา ได้ทำนะคะ ซื้อก็แบบเดี๋ยวไม่เห็นความตั้งใจของพี่ พี่ก็เลยทำเองค่ะ โดยการแบบนี่แหละค่ะ ให้ธนบัตรเท่านั้น not everything นะคะ น่าจะเป็นของขวัญที่แบบ เออบัณฑิตอาจจะชอบเนาะรับปริญญาค่าใช้จ่ายเยอะ สองสี่หก เป็นไอเดียนะคะ ก็ใส่แบงค์ยี่สิบ ใครมีเยอะใส่เยอะ มีน้อยใส่น้อย สอง สี่ หก เจ็ด เอาทำไมมันเหลือใบหนึ่งอะ
ก็เกินไง อันนั้นเพิ่มยังอ่ะ
เพิ่มแล้ว ปัก สอง
ทำของขวัญบัณฑิตเสร็จแล้วนะคะ ไปหาบัณฑิตกันค่ะ เดินไกลมากๆเลยค่ะ ร้อนด้วย
อะไร
อันนี้คือของขวัญที่เราเตรียมมาให้บัณฑิตค่ะ
แป๊บนึง นี่ บัณฑิต
เซอร์ไพรส์
สวัสดีค่ะ ยินดีกับบัณฑิตนะคะ เออ นี่แหละสวยดีเอาไหมคะเข้าเข้าไหมคะ
เบลมากเลยค่ะ ชอบค่ะ
นั่น ฉันทำเองมาเลยเหรอ
แต่ตังปิวไปแล้วค่ะ แต่ตังปิวไปแล้วค่ะ ล่าสุดตังปิ
Congratulations
วค่ะ
อันนี้ อันนี้บัณฑิตอะไรคะ บัณฑิตอะไรนะคะ
บัณฑิตกิตภัทรค่ะเกียรตินิยมอันดับสองค่ะสองค่ะ
บัณฑิตกิตภัทร เอ่ออันนี้บัณฑิตอะไรคะ นี่บัณฑิตอะไรคะ
สราวุธครับ
เอ
เกียรตินิยมอะไรเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะอันดับหนึ่งค่ะ
อ กิตนิยมอะไรคะ กิตกิตนิยมอะไรคะ กิต
อันดับหนึ่งค่ะ
อะไรคะ โอ้
เสียใจอ่ะ
เป็นแค่นี้ก็เก่งเอาไหมล่ะอุ้ยเดี๋ยวบัณฑิตก็จะไปลุยตัดดอกไม้ให้ตัวเองต่อนะคะ
รับเองจัดเอง
รับเองจัดเองค่ะ
แล้วเองจัดเองนักเลงพอ
ปีกระต่ายนะคะ กระต่ายใหม่จันค่ะ กระต่ายมหัศจรรย์นะคะ
เออ เออ
น้ำมันฐาน
ท้ายสุด
ยินดีกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ให้เกียรติ
คุยกับลูกฉันคุยกับลูกฉันอ่ะเปิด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 ก่อนเปิดก่อนเออเออเอออ่ะคุยกับลูกฉันอ่ะคุยกับ
หนูจะไปไหนโลก หนูจะไปไหนลูก ฮะ
อ่างเปาคุยกับเขาหน่อย
อยากเดินเล่นเหรออังเปา
เออเออ
ฮะ
เอามันจะไปเดินเล่นละ